ที่นี่พี่ไหนกันข้าหลงป่าหรือนี่ของเราก็มีทางออกแเลยอยามมีที่แบบนี้ด้วยหรือที่นี่คือที่ไหนเป็นขอเจ้าที่นี่ก็กรุงเทพไงกรุงเทพคืออะไรแหวนของเทพงั้นหรือที่นี่คือกรุงเทพอยู่นนในสมัย วตนลโกสินหรือข้ามาจากอายุทยาชื่อว่าทำโคศิลป์และมีพ่อชื่อว่ามือจาวันราีดีครับต้ออค่ะก็คือแอมช่คนี้มีอ่ะเฮ้ยชวงไม่ได้นะนายอยากกลับบ้านไหมล่ะอยากถ้าอยากกลับนายออกมาจากนั้นหรอใช่เข้าไปจากป่าตรงนั้นแค่นั้นก็รอเปสักหน่อยนายจะได้กลับบ้าน ไม่กิน,นเลยพ่อเ่าก็ไม่รู้เหมือนกันถ้างัไงไ้นนายไปอยู่กับพ่อเราก่อนไปล่ะเดี๋มันจะรู้เบ็ดแตกแ,กแ่แล้วก็ไปใจหหาปบายนะไม่ต้องบอกพีกเจ้ามากนะงัะ้นแต่ก่อนอื่นสอนนายที่ภาษาเราดีกว่าไม่ไดีอยูในน้ำตัวกันก่อน,นยังไม่รู้จักกันเลยพ่อชื่ออันนั้นรู้แล้วฉันชื่อมาส่วนคนนี้ชื่อเดียฉันชื่อเอว่ะฉันชื่อพิมงั้นมาเรียนภาษากันโลด นี่อธิบายให้ฟังหน่อยดิว่ากลางวันกลางคืนเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ดิกลางคืนเกิดจากเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากลางวันและกลางคืนเกิดขึ้นได้ย่างไรแค่เมืเราบอกไปครับเกิดจากการที่โลกหมุนจากทางที่วันตกครับไปทางตะวันออกหน้าที่ได้รับแสงอาทิตย์จะเปกลางวันส่วนด้านตรงข้ามที่ไม่ได้รับแสงอา,าทิตย์จะไปกลางคืนทีนี้เพื่อนๆรู้กันไหมครับก็กแปลว่าอ๋อแบบนี้นี่เองนึกว่ามันเกิดขึ้นจากพระเจ้าซะอีก อะไรทำไมนายคิดแบบนั้นน่ะเล่าอะไรแบบนี้อีกสิเรื่องอะไรอ่ะหรอเรื่องนี้ไงมันเรียกว่าอะไรนะอ๋อวิทยาศาสตร์เหรออืมอืลองเรื่องวิทยาศาสตร์ได้ฟังอีกสิยังเอาเรื่องฝนละกันทุกคนคิดว่าฝนเกิดจากอะไรตั้งใจสองพวกเราแล้วฝนเกิดจากอนุภาคไอ้น้ำขนาดเล็กซึ่งเก่อตัวเป็นก้อนเมฆทำให้ก้อนเมฆอิบตัวและเกิดเป็นฝนการที่จะเกิดเป็นฝนได้ก็ต่อเมื่อมีก้อนเมฆ คิดว่าไม่เกิดจากอะไรละ่ะน่าสิแม่เกิดจากละองน้ำขาเลยที่เกิดจากการิสเธอรของน้ำคือไม่ได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์กลายเป็นไอ้น้ำหรือลองน้ำขนาดลีกที่ลอยตัวขึ้นไปสูรรร่ชั้นบรรยากาศแล้วก็ถูกโดยการเกิดการควมแน่นแล้วคือกำแ่งจากการควมแน่นก็กลายเป็นก้อนเมฆบน,นต่อฟ้าทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมม,หมันจะทาไมอ๋อผลเกิดจากแบบนี้นี่เอง จริงสินายยังไม่รู้จักที่นี่เลยงั้นเดี๋ยวพาไปเดียนดูดีไหมได้สินายยังอยากกลับบ้านอยู่ไหมก็เอ้ยนายเตะกลับมาให้หนายดิเลิ่นเดินกัน่าเล่นอย่างไรหรือนายอยากจะเล่นบอลกับเราไหม ได้สิเดีวพวกเจ้าต้องสอนค่านะไม่มีปัญหาแต่ไหมต้องมาเป็นอย่างเพียงก่อนนะเธอเองจะรู้หรือเปล่าว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้นถ้าเธอพบใครคนหนึ่งที่เธอให้ความสําคัญเมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร